สวัสดีน้องจิ๋วหลิว น้องจิ๋วหลิวออกมาแล้วเหรอ น้องจิ๋วหลิวเห็นหลวงปู่ออกมาจากมุ้งละ <laughs> น้องจิ๋วหลิวหนาวสั่นเลย ออกมาหนาวสั่นเลย อากาศเย็นเนาะ หนาว อุ้ย หนาวสั่นสั่นสั่น หนาวสั่นเลย หนาวสั่นเลย เดี๋ยวรอแดดออกก่อนเนาะ ได้อาบแดดนะ อาบแดดนะคะ ออกมาจากมุ้งคนเดียวแล้ว เห็นหลวงปู่มา ออกมาจากมุ้งเลย ออกมาจากมุ้ง ให้หลวงปู่อุ้มเหรอ หลวงปู่อุ้มเนาะ ปู่อุ้มนะ โอ้ย หนาว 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 โอ้ สั่น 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 หนาวสั่นเลย หนาวสั่นเลย ไปวิ่งเล่นกับพี่เนาะ วิ่งเล่นกับพี่จะได้หายหนาวเนาะ ไป เร็วมาเร็ว น้องจิ๋วหลิวยังไม่เล่น น้องจิ๋วหลิวว่าหิวข้าว กินข้าวก่อนนะคะ หนูจะกินข้าวก่อนนะคะ น้องจิ๋วหลิวกินอาหารเนาะ กินอาหารอร่อยอร่อย กินอิ่มแล้วค่อยไปวิ่งเล่นกับพี่ๆ นะคะ กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย โอ้ย หิวแล้ว ตื่นมาก็หิวข้าวแล้ว อากาศก็หนาวเย็นด้วย อากาศก็หนาวเย็น กินข้าว กินเยอะๆ นะ กินเยอะๆ จ้า มองใครล่ะ ไม่ต้องมองใคร น้องจิ๋วหลิวกินข้าวแล้ว พามาเดินเล่นอาบแดดดีกว่าเนาะ อากาศหนาว อากาศหนาว พามาเดินเล่น มาอาบแดดเลย อาบแดด อาบแดด เดินเล่นอาบแดดแล้ว พี่ไพโรจน์ พี่ไพโรจน์เล่นกับน้องจิ๋วหลิวนะคะ น้องจิ๋วหลิว น้องจิ๋วหลิวมาเดินเล่นแล้ว เรามาเดินเล่นกับน้องหน่อยเร็ว เล่นกับน้องหน่อยเร็ว <laughs> น้องหาเพื่อนเล่นไม่ได้ น้องหาเพื่อนเล่นไม่ได้ เล่นกับน้องหน่อยเร็ว จุ๊บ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  อย่ากวนน้องนะ อย่ากวนน้องนะ มาเล่นกับน้อง ไม่ใช่กวนน้องนะ น้องจิ๋วหลิวกลัวเหรอ กลัวพี่ไพโรจน์แกล้งเนาะ กลัวพี่ไพโรจน์แกล้งเหรอคะ โอ้ย โอ้ย กลัวพี่ไพโรจน์แกล้ง ไม่เป็นไร หลวงปู่ช่วยดู ปู่ช่วยดูแลให้เนาะ หนาวแล้ว หนาวแล้ว เดี๋ยวไปอยู่เข้ามุ้งดีกว่าเนาะ ไม่เล่นละ ไม่เล่น เข้ามุ้งดีกว่าปะ เข้ามุ้งดีกว่าเนาะ เข้ามุ้งดีกว่า อยู่ในมุ้งเนี่ย หลวงปู่ไปทำงานแล้วเนอะ อยู่นี่นะคะ น้องจิ๋วหลิวทรัพย์ทวีอยู่นี่นะคะ หลวงปู่ไปทำงานกันเนอะ หลวงปู่ทำงานกันนะ โอ้ย หนาว อากาศเย็น หนาว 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 หนาวจังเลยค่ะ เช็ดปากเช็ดคอแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วไปเดินเล่นก็ไม่มีใครเล่นด้วย เข้ามุ้งนอนดีกว่าเนาะ เล่นอยู่ในมุ้งคนเดียวนี่หนาวนะ ครับ หลวงปู่ก็นำภาพน้องจิ๋วหลิว ให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ น้องจิ๋วหลิวสั่นหรือว่ามือหลวงปู่ถือกล้อง ถือกล้องสั่นเนาะ <laughs> มือถือกล้องก็สั่นเหมือนกันนะ อากาศเย็นวันนี้เย็นมาก แล้วก็จะเย็นต่อไปอีก จากกรมอุตุนิยมแจ้งมาว่าจะมีอากาศเย็น จะมีเย็นต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ พี่ๆ มาเยี่ยมเหรอคะ พี่มาเยี่ยมน้อง อ๋อ พี่มาเยี่ยมน้องค่ะ บุญเรือง บุญเรืองมาเยี่ยมน้อง น้องก็กลัว ร้องอื้อๆ ครางอยู่